เมื่อวานกินหน่อขมยังติดใจอยู่เลยนะคะ เขานิยมกินเต้าหู้กันจังเลย อันนี้ซีนยังไง
สิ้นกวางเออส่งมันนี่สิ้นหมูป่านี่สิ้นกวาง
อืมมัทได้ซีนหมูป่า
แปดสิบห้า
แปดสิบห้าพัน อีเนาบ่ เฮาอีไปเมืองขว้าเมืองงอยตุ
เมืองงอย
บ่ อยากได้โอ้แต่ยานอีเนาเฮาอีไปเมืองขว้าเมืองงอยแล้วยังไปนอนอุดมไซตุมแล้วอีไปบ่อแก้วแล้วอีไปไหน ตุมสี่ห้าคืน
เมืองเมืองงอยนี่ไก่ หลวงพระบางไปเนาะ
เจ้าลองเหือเนาะลองเหือไป
บ่ เหือไปรถไป
เหือบ่มีน่ะ
บ่
ก็เดี๋ยวมีลองน้ำอูไป
บ่บ่มีท่าน
น่ะ
เออมีแต่รถเอาไปเขาอยู่อุดมไซแล้วก็ขี่รถไป
เออ มึงหอละว่าอีลอง ลองเหือไปเมืองขว้าเมืองงอย
เออเมืองขวานี่ลงเหือไปได้ไปเขาอยู่เมืองขวาไปลงอยู่ปากน้ำน้อยฮะ
อืม
จะได้ไปอุดมไซอีกขี่รถไปอีกขี่ไปอีก
ขี่ขี่รถลูกเมืองขว้าไปเมืองงอย
มออยู่ลง
เฮาเฮาลงเมืองงอยแล้วเฮาไปใส่
อุดมไซฮั่นขี่ไปเขาอยู่อันหลวงพระบางแล้วก็ไปเขาอยู่เมืองน้อยเอา
อ๋อ มะหลอด